Anstey Hill Recreation Park เป็นเส้นทางเดินป่าที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ทำให้ในแต่ละวันนั้นมีผู้คนเดินทางมามากมายเพื่อการท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก แต่ในยามราตรีนั้นสถานที่แห่งนี้จะให้บรรยากาศที่แปลกประหลาดและลึกลับ ที่มาจากสถานรับเลี้ยงเด็กที่ถูกทิ้งร้างจนกลายมาเป็นซากปรักหักพังและถูกปกคลุมด้วยพืชพรรณมากมาย ที่ถูกเรียกว่า Newman Anstey Hill นั้น ถูกสร้างขึ้นในปี 2397 ในอดีตสถานที่แห่งนี้เคยเป็นสถานที่รับเลี้ยงดูแลเด็กที่ใหญ่ที่สุดของซีกใต้ของโลกที่บริหารโดยครอบครัวนิวแมน สถานที่แห่งนี้มีเรือนกระจกขนาดใหญ่ ระบบทำความร้อน ที่ช่วยให้การใช้ชีวิตเต็มไปด้วยความสะดวกสบาย และเต็มไปด้วยพืชแปลกใหม่ ในขณะที่ครอบครัวนิวแมนเองก็เป็นตระกูลใหญ่ที่มีเด็กๆถึง 17 ปี ครอบครัวนิวแมนต้องเผชิญหน้ากับความสูญเสียที่น่ากลัว แมรี่ ลูกสาววัย2 ขวบวิ่งเข้าไปทักทายพ่อด้วยความตื่นเต้นในห้องของสถานรับเลี้ยงเด็กก่อนที่จะสะดุดล้มลงไปในหม้อต้มน้ำและเสียชีวิตในเวลาต่อมา หลังจากที่เกิดเหตุการณ์อันน่าเศร้านี้ จำนวนของเด็กที่เข้ามาใช้บริการก็ลดน้อยลง อีกทั้งยังต้องเผชิญกับหน้าน้ำท่วม พายุ และไฟไหม้ จนนำไปสู่การปิดทำการอย่างถาวร อย่างไรก็ตามครอบครัวนิวแมนก็ยังทำธุรกิจสถานรับเลี้ยงเด็กเหมือนเดิม เพียงแต่อยู่คนละสถานที่เท่านั้น เชื่อกันว่าซากปรักหักพังดังกล่าวมีผีสิง โดยเฉพาะการหลอกหลอนจากวิญญาณของเด็กๆ โดยเฉพาะในช่วงเวลาหลังจากที่ฟ้ามืดไปแล้ว หลายคนจะอ้างว่าได้เห็นวิญญาณของเด็กๆกำลังเล่นสนุกกันอย่างสนุกสนานอยู่ด้านหลังกำแพงหิน นอกจากนี้ยังมีคนที่ได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักของเด็กในพื้นที่อันว่างเปล่าใกล้กับ Newman Anstey Hill อย่างไรก็ตาม หลายคนตั้งข้อสังเกตว่ามีการบันทึกการเสียชีวิตของเด็กณ นิวแมนอย่างเป็นทางการเพียงรายเดียวเท่านั้น ทำให้ค่อนข้างไม่สัมผัสกับรายงานการพบเห็นผีเป็นจำนวนมาก หลายคนจึงเชื่อว่าสิ่งที่ปรากฏตัวให้เห็นอาจเป็นพลังงานด้านลบที่หลงเหลืออยู่ของทั้งเด็ก 17 คนนั้นก็เป็นได้ ซึ่งเคยอาศัยอยู่และอาจเป็นไปได้ว่าตำนานเกี่ยวกับผีสางของนิวแมนนั้นอาจถูกบิดเบือนไปจากความจริง สถานที่รับเลี้ยงเด็กผีสิง Newman Anstey Hill นั้นตั้งอยู่ในสวนสาธารณะและเส้นทางเดินป่าที่เปิดให้บริการทุกวัน ถ้าหากใครอยากสัมผัสประสบการณ์สุดสยองก็สามารถทำได้โดยการเดินออกไปตามป้ายบอกทาง Newman's Track ที่สามารถเดินเข้าถึงได้จากสถานที่จอดรถด้วยการเดินเท้า 20-30 นาที แต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากซากปรักหักพังแห่งนี้ค่อนข้างเปราะบางและมีหลุมกระจายอยู่ทั่วไป ดังนั้นจึงควรเที่ยวชมอย่างระมัดระวังจึงจะปลอดภัยที่สุดนั่น